ตึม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 
โห พี่พันธุ์หันไปทางอื่นสิ จะหันมาทำไมทางนี้ ดูสีเสื้อหนูเลอะหมดแล้ว
โอ้ขอโทษครับน้องแววไม่เป็นไรนะครับเหลือแค่เสื้อเองเดี๋ยวกลับบ้านพี่พันธุ์ซักให้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ
แหมพี่พันธุ์พี่ก็พูดได้สิ พี่ไม่โดนเหมือนหนูนี่ ลองพี่โดนเหมือนหนูบ้างสิ แล้วพี่จะรู้สึกยังไง ไปเลยนะพี่พันธุ์รีบไปหาน้ำสะอาดมาล้างให้หนูเลย โห ทิศทางนี้จึงเยอะจึงแยะไม่หันไป
อือหือวายเต็มเต็มเลยและก็มันซะด้วยนะเข้าเต็มเต็มหน้าเลย เอแล้วน้องตะลึงกลับมาจากมหาลัยแต่ตอนไหนมาเนี่ยแหม นอนหลับสบายใจเลยนะชุดก็ไม่ยอมเปลี่ยนเลยน้องตำลึงดูยังไงก็สวยไปหมดทั้งขาวทั้งหุ่นดีทำไงดีวะเราอ๋อ คิดออกแล้ว นี่ไง ต้องเจอสูตรหอยขมหรือว่าหอยจุ๊บแผนนี้ต้องสำเร็จแน่ๆถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอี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  เฮ้เฮ้ หลับสนิทเลยแบบนี้ก็เข้าทางเราแล้วเดี๋ยวน้ำเปล่าสะอาดก็ค่อยเอาไปให้แววแล้วกันดูซิว่าวันนี้แผนของเราจะได้ผลหรือเปล่าแบบนี้เลยต้องวางเรียงเป็นแถวเป็นแถวไปเรื่อยๆน้องตำลึงมานอนแบบนี้ได้ยังไงครับ
อ้าว ทำไมเหรอจ๊ะพี่พันธุ์ก็ตำลึงง่วงนอนผิดตรงไหน
จริงๆมันก็ไม่ผิดหรอกครับถ้าน้องตำลึงจะนอนแต่น้องตำลึงอย่าลืมนะว่าแถวนี้มันเป็นทุ่งนาและที่สำคัญก็คือตอนนี้น้องตำลึงใส่กระโปรงด้วยน้องตำลึงลองมองดูที่พื้นสิมันมีหอยไต่เข้าไปในกระโปรงน้องตำลึงด้วยดีนะที่พี่พันธุ์มาเห็นก่อนไม่งั้นมันคงจะเข้าไปเยอะแน่เลย
จริงเหรอพี่พันธุ์แล้วแบบนี้ตำลึงจะทำยังไงล่ะจ๊ะ พี่พันธุ์พาตำลึงไปหาหมอหน่อยสิตำลึงกลัว
เอายังไงดีล่ะกว่าจะไปถึงโรงพยาบาลก็ตั้งไกลงั้นเอาแบบนี้เดี๋ยวพี่พันธุ์ช่วยเอาออกเอง
พี่พันธุ์เอาออกได้เลยเหรอจ๊ะ งั้นพี่พันธุ์ช่วยตำลึงหน่อยสิ มันเริ่มจะคันยิบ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 แล้วตอนนี้ แสดงว่ามันต้องเข้าไปหลายตัวแน่เลยพี่พันธุ์
ตอนแรกพี่คิดว่าจะพาน้องตำลึงกลับบ้านนั่นแหละกว่าจะถึงบ้านก็ตั้งไกลงั้นก็แวะกระท่อมตรงนี้เลยดีกว่า
งั้นจะรออะไรล่ะพี่พันธุ์ เดี๋ยวมันจะเข้าไปลึกกว่านี้มันจะเอาออกยาก
ใจเย็นๆครับน้องตำลึงไม่ต้องใจร้อนก็ได้เดี๋ยวพี่พันธุ์ไปหาไม้มาไว้ทุบหอยก่อนตอนที่พี่พันธุ์เอาหอยออกมาจากน้องตำลึงแล้ว
ได้จ้ะพี่พันธุ์แต่พี่พันธุ์ก็เร็วๆหน่อยนะ ตอนนี้มันเริ่มคันยิบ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 ขึ้นมาอีกแล้ว
น้องตำลึงก็นอนอยู่นิ่งๆนะครับเพราะว่าพี่พันธุ์ต้องควานหาตัวหอยก่อน
อ๋อ เจอไหมจ๊ะพี่พันธุ์
เหมือนจะเจอตัวนึงแล้วครับน้องตำลึงอยู่นิ่งๆนะครับ
ได้จ้ะพี่พันธุ์อ๋อ พี่พันธุ์
ใกล้จะออกแล้วครับน้องตำลึง
เอ๊พี่พันธุ์หายไปไหนนะ ใช้ให้ไปเอาน้ำสะอาดมาล้างหน้าเราตั้งนานสองนานแล้ว ป่านนี้ยังไม่มาอีก